สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนหิมะตกเกือบทั้งคืนพี่น้องจ้าสาวไทยสิออกมา มาเดินเดินชมพ่อใหญ่ตักหิมะหรือว่าจะมาตักช่วย เพราะว่าแนวตักมันมีอันเดียวเนาะพี่น้องจ้าอาจสิปัดหิมะออกจากรถไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ของแท้ของแท้ หนามากดูสิ หนาไม่หนาถามใจตัวดู <laughs> กำลังตกมาอีกแล้ว
Är det muffen i fickan?
อ๋อ
Ja.
<laughs> เบิ่งพี่น้องอยุรถสัน พุ่นน่ะ <laughs> ไม่เอาออกเลยปื๊ดพี่น้อง หนาไม่หนาถามใจเธอดู เดี๋ยวสิยางลุยหมองนี่ไปอัน ยืมมันแนวตักเพื่อนบ้านกัน <laughs> อาญะเบิ่งเต็มเทิงหลังคาเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวเด้อ โอ้ พัง
Åh, fy fan.
อ๋อ Det är bra. Det är bra träna. สุดๆ หนามากดูสิ โอ้ย พี่น้องจ้า โอ้ย ตุยแน่ๆ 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 หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือมาพบรักกัน กำลังช่วยกันตักเกลือ ออกจากหน้าบ้าน
I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look.